คุณพระรัตน์ ตัวอย่างยังไม่ชัดอ๋อคุณพระรัตน์นี่ติดใจเรื่องตัวอย่างไม่ชัดเรื่องรูปกับนามมั่ง ตัวอย่างยังไม่ชัดกรุณาอธิบายตัวตัวที่ถูกรู้ กลายเป็นตัวรู้อย่างไรครับเนี่ยคือ ตัวที่ถูกรู้นี่คือรูปใช่ไหม แล้วก็ตัวรู้นี่คือ นามใช่ไหม ตัวที่ถูกรู้กลายเป็นตัวรู้อย่างไรครับ เช่นจิตที่ท่านพ่อ ยกตัวอย่างในคนคืออะไร ที่คิดถึงการพลอดรักกับคนรัก แล้วเป็นตัวถูกรู้ โดยธรรมารมณ์จะกลายเป็นตัวรู้อีกทีอย่างไรครับ อ้าวไม่ต้องไปใช้ศัพท์พวกนั้นเดี๋ยวอธิบายง่ายๆขอบคุณครับอ้าวยังไม่ยังไม่ได้อธิบายขอบคุณไว้ก่อนไม่เป็นไร นะ รูปกับนามเนี่ย มันจะเป็นคู่ ที่ตัวถูกรู้กับตัวผู้รู้เป็นคู่กันแยกไม่ออก มันต้อง มันต้องทำงานร่วมกันไปตลอดเพราะฉะนั้นมันจะเริ่มต้นจากรูป ที่เป็นอื่นไม่ใช่เรา แล้วเราก็ไปเกี่ยวข้องเขา เกี่ยวข้องสัมผัสอย่างน้อยมาสัมผัส ไอ้ที่ยังไม่สัมผัสยังไม่เกี่ยวกับเราหรอก มาสัมผัสเข้า พอสัมผัสปั๊บก็จะเกิดตัวที่ถูกรู้เป็นรูป แล้วก็ตัวเราผู้รู้เป็นนาม เมื่อยังไม่ได้ศึกษาธรรมะตัวนามตัวถูกรู้เนี่ย ก็จะชอบหรือชัง ผลักหรือดูด นะ มันก็จะเกิดสองเหมือนกันนะ โลภหรือโกรธอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นผลักและดูดสองอันเสมอ เราก็มารู้จิตของเราได้ว่าเนี่ยเราเกิดแล้วนะเกิดสองแล้วนะ โดยไปยึดอย่างหนึ่ง ชอบ หรือไปยึดไม่ชอบ ไปยึด มันเป็นสภาพคู่ ชอบไม่ชอบ เพราะสิ่งที่มันมาเกิดอาการว่าชอบไม่ชอบนี่มันเป็นเวทนา ตัวที่อยู่ข้างนอกที่เราสัมผัสแล้ว ก็เรียกว่ากาย สิ่งที่นอกตัวเราสัมผัสกับภายนอกตาหูจมูกลิ้นกาย สัมผัสเข้าก็เกิด จิตเจตสิกของเราข้างในอีกตัวนึงเกิดรู้ ก็เป็นอีกสภาพหนึ่ง ทีนี้ตั้งแต่เรายังไม่รู้เรื่องกิเลสแยกไม่ออกมันก็ปรุงเป็นชอบหรือชับไม่ชอบชอบหรือชังทันที มันก็ปรุง ไอ้ตัว ไม่ชอบหรือชอบนี่แหละที่ปรุงปั๊บเนี่ยมันเป็นนาม ใช่ไหมเป็นเวทนาทุกขเวทนาหรือสุขเวทนา หรือไม่ทุกข์ไม่สุขก็ได้ สัมผัสแล้วก็เฉยๆ ไม่ชอบก็ได้ชอบก็ได้ไม่ชอบไม่มี นะไม่มีทั้งชอบทั้งไม่มีทั้งไม่ชอบก็เฉยๆก็ได้ ก็เยอะ สัมผัสแล้วก็เฉยๆไม่ชอบก็ไม่ ไม่ชอบก็ไม่เยอะใช่ไหมเราไปชอบไม่ชอบเยอะแยะมากก็ เฉยๆแล้วคุณจะทำยังไง จิตอะไรก็ชอบไปหมดแล้วก็ชังไปหมดตายเมื่อยตายเลย ใช่ไหมมันก็ไม่ชอบมากกว่าโอ้โหวันวันหนึ่งก็สัมผัสกันกี่ เท่าไหร่กี่ล้านล้านอย่างวันวันหนึ่งสัมผัสเป็นล้านล้านอย่างนะ นะนอกจากคุณจะเบอเบอ เมาเมาไม่ไม่รับสัมผัสไม่รู้เรื่องอะไรแต่ถ้าคุณสังเกตสัมผัสแล้วโอ้โห คุณนับวินาทีได้ไหมละวันหนึ่งนี่กี่วินาทีมันเร็วกว่าวินาทีอ่ะ ใช่ไหมสัมผัสเนี่ยจิตมันเร็วกว่าวินาทีอ่ะ คูณไว้ดิ วันหนึ่งอย่างน้อยสิบสองชั่วโมงอ่ะเอากลางวันกลางคืนไม่ต้องนับก็ได้เท่าไหร่อ่ะ มันไม่ไหวนี่ นะ อ้าวต่อ เพราะงั้นเมื่อคุณไปเข้าใจไอ้รูปกับนามตั้งแต่หยาบข้างนอกแล้วพอเข้ามาข้างในมาเป็นนามคุณก็วิเคราะห์วิจัยอันนี้เรียกว่าวิเคราะห์วิจัยกายในกาย ให้ไปถึงเวทนา กายในกายให้ถึงเวทนาคือรู้สภาพใช้พยัญชนะเรียกว่ากายในกายนี่มันก็คือเวทนานะ แล้วเวทนาตัวที่กายในกายยังไม่ได้วิเคราะห์วิจัยเนี่ยมันก็ร่วม ยังปนปนเป็นสังขารธรรม ทุกข์สุขอยู่ หรือชอบชังอยู่ คุณก็มาดูตัวนี้อีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นนามใช่ไหม ชอบชังหรือไม่ชอบไม่ชังเวทนาเป็นนามใช่ไหมคุณก็สัมผัสตรงนาม พอคุณสัมผัสลงไปตรงนี้ปั๊บอาการนี้เป็นเวทนาไม่ใช่กายตัวนั้นแหละมันเอาแต่เฉพาะนามข้างในละ แต่ความสัมพันธ์จริงมันไม่ได้ขาดกันนะมันยังมีข้างนอกอยู่ แต่เราไม่เอาไม่ไม่ไม่เกี่ยวเรามาเพ่งที่ นาม แล้วคนก็วิจัยนามนี่ออกเป็น เอ้ยแล้วมันเป็นของจริง กับของเกเวทนาเก ขอใช้ศัพท์นี้ เวทนาคืออารมณ์จริงหรือตัว รู้แท้ กับรู้เก รู้เกเนี่ยมันกิเลสปรุงแต่งผสมเวทนาปรุงแต่งมา ก็มาแยกตัวนี้ให้ได้อีกเพราะงั้นตัวที่มันถูกรู้ตัวนี้ก็กลายเป็นรูป ตัวคุณมาวิจัยอีกทีหนึ่งนี่ก็เป็นตัว วิจัย วิจัยวิตกวิจารนั่นแหละวิจัยสัมโพชฌงค์วิจัยอีกทีหนึ่งเป็นเจตสิกอีกร่วมเจตสิกของคุณไปทำงานทำมาวิจัยสัมโพชฌงค์เจตสิกทำงานวิจัย มันก็เป็นนาม ไอ้ตัว จิตเจตสิกที่เวทนาที่มัน ทุกข์สุขหรือมัน ผลักดูดอยู่เนี่ยก็เป็นกลายเป็นรูป ใช่ไหม ไม่สับสนใช่ไหม เพราะเมื่อคุณ ปรุงแต่งตัวนี้แหละขอไปไว้ใจตัวนี้แหละ คุณก็จะต้องมีความรู้ในเจโตปริยานสิบหก คือจิตในจิต เจโตปริยานสิบหก คือจิตในจิต มีราคะ คู่กับ ไม่ใช่ราคะ คือโทสะคู่กับไม่ใช่โทสะเรียกว่าวีตราคะวีตโทสะ สราคะกับวีตราคะสะโทสะกับวีตโทสะโมหะอีกสามสามคู่ สราคะสะโทสะสะโมหะกับวีตราคะวีตโทสะวีตโมหะ คือทำให้ไม่มี คุณก็ทำต่อไปอีก วิจัยและคุณก็รู้ว่าโอ้มันมีกิเลสร่วมก็ต้องลดกิเลสราคะลดกิเลสโทสะหรือลดกิเลสโมหะนี่แหละให้ได้ คุณก็ทำต่อไปมันได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่ฐานสองคือฐานเจโตกับฐานสายพุทธิ สาย static กับสาย dynamic สังกิตตังเนี่ยเหมือน static วิคิตังเหมือนกับ dynamic ฟุ้งกระจายสังกิตตังก็เหมือนสังขตังนะก้อน ตีไม่แตก ไอ้กระจายนี่ก็รวมไม่ติด คุณก็รู้อาการของจิตของคุณว่าโอ้ คุณต้องทำ และคุณก็ทำยังไม่สำเร็จมันยังเป็นสังขตังหรือมันยังสังคิตังหรือมันยังเป็นวิกิตังอยู่ตาม ตระกูลจิตของคุณนะ คุณพุทธิจริตหรือศรัทธาจริตก็แล้วแต่ คุณก็แยกให้ออก ทำให้มัน รู้เพิ่มขึ้น คุณทำรู้เพิ่มขึ้นไม่ได้ ก็เป็นอมหคตะ เจริญไม่ได้เท่าที่คุณจะทำให้มัน วิจัยหรือว่าทำงานให้มัน ลดกิเลสแยกกิเลสทำกิเลสออกให้ได้เนี่ยยังไม่ได้ คุณทำยังไม่ได้ก็เป็นอมหคตะ มหคตะมหากับอัคคะ มหามากอัคคะเลิศยอด คุณทำยังไม่ได้ก็เป็นมหคุณทำได้ก็เป็นมหคตะจิต ทำได้นี่อีกคู่หนึ่ง เมื่อคุณทำได้เป็นมหคตจิตแล้วมันก็ดีขึ้นจิตก็เจริญขึ้นเรียกโดยศัพท์ว่าสอุตรจิต จิตที่ดีสอุตระดีแบบอุตระ ดีแบบเหนือโลกียะแล้ว โอ้ทำได้แล้วจับกิเลสลดได้แต่ดีกันนี้ยังไม่อีกยังไม่จบยังไม่จบดีกันนี้ยังไม่อีกยังไม่ถึงอนุตตรังจิตตังอีกคู่หนึ่งสอุตตรจิตตังกับ อนุตตรังจิตตัง คุณทำต่อไปจนกระทั่ง แยกได้ว่าอ๋อ จบจริงๆแล้ว วิมุตติจริงๆ แล้วก็สะสมวิมุตติ เช่น ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอเนญชาภิสังขารสังขารสาม ปุญญาภิสังขารก็คุณกำจัดกิเลสได้ ได้แล้ว เด็ดขาดแล้ว ไม่ต้องใช้ปุญญะอีกแล้วอปุญญะไม่มีปุญญะไม่ต้องใช้ปุญญะอภิสังขารไปต่อ ไม่ต้องบุญไม่ต้องใช้เพราะฉะนั้นจิตที่พ้นจากปุญญาภิสังขารก็คือไม่ต้อง กำจัดด้วยบุญละบุญหมดหน้าที่ก็เป็นอปุญญะ คุณก็อภิสังขารต่อไปอีก เพราะงั้นมันก็จะมีแต่กุศลมีแต่ความรู้ที่เพิ่มขึ้นมีแต่ปัญญาปริสุทธาปริโยธาตามุทุ แล้วก็กัมมัญญาปภัสราเจริญต่อไปเรื่อยๆก็ทำต่อไปอีกบริสุทธาก็คือสะอาดมันก็สะอาดยิ่งขึ้นปริโยธาตาแล้วก็สั่งสมลงในจิตตัวเองเรียกว่าจิตมุทุธาตุ มุทุภูตธาตุ จิตที่สะสมคุณสมบัติอันวิเศษของจิตของคุณเจริญ แล้วมันก็เจริญขึ้นก็ไปทำงานเป็นกรรมัญญาจะทำงานก็เจริญสูงขึ้นไปอีกเรื่อย เหมาะควรกับการงานมีความเฉลียวฉลาดมีความสามารถมีสมรรถนะสูงขึ้นเรื่อยเป็นกรรมัญญาทำงานมีแต่ถูกต้องดีงามไม่บกพร่องไปเรื่อย แต่ทำยังไงทำงานยังไงจิตก็ประภัสสรไม่มีหมองไม่มีหม่นไม่มีลดคุณภาพมีแต่ใสสว่างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นประภัสสร นี่คือคุณสมบัติห้าประการของ โลกุตรจิตอันเรียกว่าอุเบกขาห้า ที่พระเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มอะไรขึ้นเถอะดู เล่มอะไร ไม่มีเหรอ
ธาตุวิภังคสูตร
อ๋อ เล่มสิบสี่ข้อหกร้อยเก้าสิบเนี่ย
ธาตุวิภังคสูตร
ธาตุวิภังคสูตร อาตมาก็เอามาใช้มาอธิบายธรรมะมานานและมาก นี่เป็นความเจริญของความจบอาทีนี้พอคุณไม่ต้องใช้อปุญญะ คุณก็ทำไปก็เจริญเป็นปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปปัสสราเนี่ย จิตของคุณก็ ตกตกผลึก เป็นอเนนชา สั่งสมความตั้งมั่นเรียกว่าสมาหิโต เจโตปริยานสิบหกในคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นจิตตั้งมั่นคือสมาหิตะ กับทบทวนอีกวิมุตติกับอวิมุตติอีกทีหนึ่ง ทวนแล้วทวนอีกด้วยกายด้วย สัญญาตาม วิญญาณทิฏฐิเจ็ด ก็ทวนอีกตรวจสอบอีกสภาพคู่ตรวจ จนกระทั่งคุณ ชัดเจนหมดทุกอย่างเป็นอกินจัญญายตนะจบที่อกินจัญญาทุกอย่างไม่มีอะไรที่บกพร่องไม่มีอะไรที่ขาดตกไม่มีอะไรไม่สมบูรณ์อีกแล้วสมบูรณ์สุดแล้วแอคเซียมแล้ว จบที่สุดไม่ต้องพิสูจน์อีกสตพ ซึ่งไม่ต้องพิสูจน์อีกแล้ว สุดท้าย จบด้วย วิมุตติ หลุดพ้นเด็ดขาดเลยและจิตก็ตั้งมั่น จิตตั้งมั่นของพระเจ้าจึงเรียกว่าสมาหิโตหรือสมาหิตะ ไม่ใช่คำว่าสมาธิเท่านั้น นะ เป็นความจริงของจิตสมาหิตะเนี่ยโดยพยัญชนะ ความจริงที่มันเกิดสมหิตะ ยอดเยี่ยมแล้ว ไม่มีไม่ต้องพิสูจน์อีกแล้วสตพแล้วแอคเซียมแล้วอย่างที่บอก ไม่ต้องพิสูจน์อีกแล้วจบ เพราะจิตที่สั่งสมตกผลึกเป็นอเนนชาอเนนชาด้วยความบริสุทธิ์สะอาดด้วยอุเบกขาห้านี่แหละ สั่งสมลงเป็นอเนนชาอเนนชาพิสังขาร ชนิดที่ไม่มีบุญไม่ต้องบุญแล้วไม่ต้องเป็นมีแต่จิตสะอาดเป็นอุเบกขาอุเบกขาสั่งสมตกผลึกลงตกผลึกลงตกผลึกลง ก็ยิ่งตกผลึกเป็นสมาหิตะไม่มีที่สิ้นสุด อัปปมัญญาไปเลย มันยิ่งเจริญไปยอดเยี่ยมไม่มีที่สิ้นสุดเลย เห็นไหม อธิบายขยายความไปจากที่คุณประลัดเขาถามถึงเรื่องของ รูปกับนามมัน
นาม
มันแปลไปปรับกลับไปกลับมายังไง เข้าใจแล้วนะ เนี่ยมันก็ หมุนไปหมุนมาอย่างที่ว่านี้ อ้าว หมดเอ่อ
เอส เอ็ม เอส
เอส เอ ละ